สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่านค่ะมื้อนี้ค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า หลังจากไปเที่ยวมาค่ะเฮาก็มาเข้าสู่เนื้อหาการเกษตรของเฮาคือเก่าค่ะทุกท่าน มื้อนี้ค่ะเก๋กำลังคัดเลือกนะคะ ท่อนพันธุ์ หญ้าเนเปียร์แคระค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ นี่คือท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียร์แคระนะคะ มื้อนี้เนื้อหาที่เก๋จะเอามาเว้านะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ฟังก็คืออายุของหญ้าเนเปียร์แคระค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ นี่คือใบที่ตัดทิ้งแล้วนะคะ จะเอาไปให้งัวนะคะ ใบที่ตัดออก จากโคนต้นนะคะ เก๋สิใส่โคนต้นขยายพันธุ์ค่ะ เนื้อหามื้อนี้คือสิมาบอกพี่น้องว่า เนเปียร์แคระอายุเท่าใดนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะทุกท่าน นี่คือเนเปียร์แคระนะคะ ที่อายุ 3 เดือนค่ะ 3 เดือน จะขึ้นลำต้นแล้วนะคะ ทุกท่านคะ นี่ค่ะ บางต้นก็จะมีรากงอกนะคะ นี่ค่ะ บางต้นจะมีรากนะคะ บางต้นก็จะบ่ทันมีรากค่ะ แต่ว่าตัวที่บ่ทันมีรากแบบนี้ค่ะ พี่น้องก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้นะคะเฮาก็เอาไปชำให้เกิดฮากก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออายุ 3 เดือนค่ะ ทุกท่านตอนนี้ ผลผลิตของเก๋เริ่มขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ในคลิปก่อน พาเบิง ตอนปลูกนะคะ 2 เดือนก็ยังทันได้มี ลำต้นตรงนี้ค่ะ ที่แนะนำให้ปลูกเนเปียร์แคระไปในคลิปก่อนนะคะ ตอนนี้ผ่านมาอีก 1 เดือนค่ะ เป็นลำต้นแล้วนะคะ ซึ่งลำต้นยาวเลยนะคะพี่ยาวมาฮอดตรงนี้นะคะ ทุกท่าน ตรงนี้เก๋บ่ทันได้แกะ ก้านใบออกค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเก๋นั่นจังสิเพาะนะคะจังสิชำ มื้อแลงเขาจะมาเบิ่งวิธีชำกันอีกค่ะว่า เก๋ชำแนวใดนะคะมื้อนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าอายุเท่าใดมันสามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะ เนเปียร์แคระนะคะ 3 เดือนค่ะทุกท่านคะนี่ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เช้ามื้อนี้ค่ะบ่ได้บอกแค่ว่า อายุ 3 เดือนขยายพันธุ์ได้นะคะ พี่น้องมาใส่หนีพี่น้องค่ะติดหนีไว้นะคะว่าสิมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเนเปียร์แคระกับหญ้าหวานนี่ ข้อแตกต่างมัน แตกต่างกันจังไดนะคะ เวลาเราสังเกตเพราะว่า คลิปก่อนที่เก๋ให้เบิ่งนั่นลักษณะกอแล้วก็ต้น ของหญ้าเนเปียร์แคระนี่คือกันกับหญ้าหวานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ เก๋เห็นข้อแตกต่าง อีกอย่างหนึ่งค่ะ พี่น้องยับมาเบิ่งหญ้าหวานนะคะ เก๋เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งแล้ว นี่ค่ะ นี่คือเป็นต้นหญ้าหวานค่ะ ข้อแตกต่างอันแรกก็คือขนาดนะคะ ขนาดลำต้นค่ะ นี่คือหญ้าหวานที่ อายุ 2 เดือนนะคะ หลังตัดแล้วได้2 เดือนค่ะ แตกกิ่งนะคะ แตกรากพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะคะ เป็น เนเปียเอ้ยขออภัยค่ะ เป็นหญ้าหวานที่แก่นะคะ พร้อมขยายพันธุ์ค่ะ ลำต้นสิหน่อยนะคะ ปลูกงาม ปลูกงามปานใดก็สิลำต้นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า เนเปียแคระของเฮาค่ะนี่ ลำต้นใหญ่นะคะ เนเปียแคระสิต้นใหญ่ก็หญ้าหวานค่ะ แล้วก็ลำต้นแข็งค่ะทุกท่าน ตัวนี้ค่ะ เบิ้งค่ะ แข็งแห้งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นอายุหลายกว่ากับเป็นไปได้นะคะ คือเพิ่นอายุ3 เดือนเนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้อายุแค่2 เดือนค่ะ แต่ว่าเท่าที่เก๋เคยเห็นมานะคะ คือปลูกหญ้าหวานให้งัวแม่น3 เดือนกับต้นบ่ใหญ่ปานนี้นะคะ ทุกท่าน อันนี้เลี้ยงแบบบ่สมบูรณ์ปานใดนะคะ ปลูกแบบ บ่ค่อยได้รดน้ำนะคะ เอาน้ำตามธรรมชาติค่ะ หญ้าเนเปียแคระยังลำต้นใหญ่ค่ะ ทุกท่าน อันแรกก็คือเราสังเกตลำต้นนะคะ ทุกท่าน อันที่สองค่ะข้อแตกต่างของเพิ่น ที่เก๋เห็นตอนนี้นะคะ ลำต้นของเนเปียแคระ มันจะเป็น ปมอ้วนๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อก้านใบแม่นบ่คะแล้วก็จะมีปมราก จะมีปมรากนะคะ อยู่ตรงนี้ มันสิมาขอดเป็นปม อ้วนๆอยู่ตรงด้านบนนะคะ ด้านล่างก็จะขอดลงไปนะคะ แต่หญ้าเนเปียนี่ ท่อนพันธุ์เพิ่น สิใหญ่เสมอนะคะสิบ่เป็นปมอ้วนๆอยู่ตรงใต้ปมรากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งค่ะเดี๋ยวเกสิแกะให้เบิ่งนะคะ เห็นชัดๆนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ จะบ่เป็นปมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ หญ้าหวาน สิเป็นป่องสันนะคะ หญ้าหวานป่องสันค่ะพี่น้องตัวนี้อีกการหนึ่งนะคะ สังเกตเบิ่งแล้ว หญ้าหวานสิป่องสันค่ะ นี่ค่ะ ป่องสันแต่หญ้าเนเปียค่ะ ป่องยาวค่ะทุกท่าน ค่ะนี่ เป็นป่องยาวนะคะ แล้วก็มีปมขอดๆอ้วนๆตรงข้างบนค่ะ แล้วค่อยขึ้นป่องใหม่นะคะ ขึ้นล่ำใหม่อีกนะคะ นี่ จะเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะ ช่วงระยะห่างปมรากนี่นะคะ สิ ห่างกันนะคะ กว้าง กว่า หญ้าหวานค่ะหญ้าหวานจะสั้นนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าลักษณะลำต้นอีหยังนี่เหมือนกันหมดเลยนะคะ ทุกท่าน แล้วก็ลำต้นแข็งคือกันค่ะ นี่ค่ะ ข้อแตกต่างอันแรก ผ่านไปค่ะข้อแตกต่างอันที่สองค่ะพี่น้อง ก็คือใบค่ะ ถ้าพี่น้อง ไปเบิงนะคะ ว่าตัวใดเป็นหญ้าหวานหญ้าเนเปียแคระพี่น้องเบิงใบนะคะ นี่คือใบของหญ้าหวานค่ะ ใบหญ้าหวาน ชี้ตรงนะคะ ใบแข็งชี้ตรงค่ะ ส่วนหญ้า เนเปียแคระค่ะพี่น้อง หญ้าเนเปียแคระนะคะ จะอ่อนแล้วก็โน้มโตลงค่ะ ปลายใบจะโน้มโตลงแบบนี้นะคะ อ่อนแล้วก็โน้มโตลง ใบใหญ่ค่ะ ใบคล้ายๆใบกินนี่นะคะ แต่ว่า ใบใหญ่ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักโน้มโตปลายใบลงค่ะ นี่คือสังเกตเบื้องต้นว่าตัวใดเป็นหญ้าหวานหญ้าเนเปียแคระค่ะ เพิ่นจะคล้ายๆกันนะคะ ทุกท่าน ส่วนใบ จะเหมือนกันค่ะบ่ได้แตกต่างเลยถ้าเบิ่งในแนวนอนนะคะ นี่คือใบ ของหญ้าหวานค่ะ นี่ จะเป็น เส้นสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ เนเปียแคระค่ะพี่น้องนี่ ก็คือกันค่ะ เนเปียแคระก็จะเป็นเส้นสีขาวคือกันนะคะ ถ้าเฮาบ่เบิ่ง การอ่อนตัวของใบเฮาจะแยกบ่ออกนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าหวานจะเป็น ใบบ่เรียบนะคะ ขออภัยค่ะหญ้าเนเปียแคระนะคะ ใบจะเป็นร่องเป็นคู่นี่ค่ะใบจะหยาบๆนะคะ แต่หญ้าหวาน ใบจะมั่นนะคะ ใบจะเรียบกว่าค่ะวิธีสังเกตนะคะ ทุกท่าน ว่าตัวใดเป็นเนเปียแคระกับหญ้าหวานค่ะ อันนี้หญ้าหวานนะคะ สังเกตใบจะเห็นชัดเจนกว่าค่ะ ทุกท่าน ใบนี่จะแตกต่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบจะแตกต่างกันเลยเราเห็นได้ชัดเจนค่ะ แต่ว่าในส่วนของลำต้นนี่ถ้าพี่น้องซื้อ ลำต้นมาขยายพันธุ์นะคะ ก็จะเบิ่งยากแน่ค่ะ ว่าเฮาถืกหลอกหรือบ่ถืกหลอกนะคะ แต่ส่วนใหญ่ทุกมื้อนี้เนาะค่ะมันก็เสี่ยงซื้อของทางออนไลน์นะคะ ทุกท่านมื้อนี้เบื้องต้นค่ะ เก๋ก็เอาลักษณะของ ลำต้นของเนเปียแคระมาให้เบิ่งค่ะนี่ เพื่อพี่น้องจะได้พิจารณานะคะ ในการเลือกซื้อเลือกขายนะคะ ซื้อทางออนไลน์นะคะนี่ ลักษณะของ ท่อนพันธุ์เนเปียแคระจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะจะอ้วนๆด้านบนนะคะ ด้านล่างจะคอจะแคบ จะจอยจะผอมนะคะ เราจะเป็นปุ่มอ้วนๆอยู่ข้างบน แล้วก็ ช่วงป่องตรงนี้จะห่างค่ะทุกท่าน นี่นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ เนเปียนี่ต้นใหญ่นะคะ ทุกท่าน บ่ได้ค่อยได้บำรุงค่ะ นี่เก๋ปลูกไว้แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ไปตามธรรมชาติค่ะ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็เอามีรดน้ำเป็นบางเทื่อนะคะ ก็เอาน้ำฝน อาศัยน้ำฝนไปนะคะ 3 เดือนค่ะนี่ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ทุกท่าน มื้อนี้ก็เลยเอามาฝากมาต้อนค่ะว่าอายุ 3 เดือนนี่สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ บ่ต้องรอ พี่น้องบ่ต้องรอให้มันแตกฮากแบบนี้นะคะ มันจะเฮ็ดให้เสียเวลา ถ้าจะแตกฮากแบบนี้ก็เบิดทุกต้นก็คงจะเป็น 4 เดือนนะคะ มันก็เสียเวลาไป 1 เดือน ในระยะเวลา 1 เดือนค่ะ เฮาเอาลำต้นอ่อนตัวนี้มาชำได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแตกใบ เพราะว่าเก๋เคยเอาหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ชำโดยรากอ่อนมาแล้วก็ได้ผลค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวเก๋มื้อแลงนะคะ เก๋จะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะว่าต้นอ่อนๆแบบนี้บ่ทันเป็นรากโผล่พ้นออกมานี่ สามารถชำได้บ่ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจะมาเบิ่งกันนะคะ ยามมื้อเช้านี่ก็เดี๋ยวสวยงานนะคะ เก๋จะไปเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจั่งมาเบิ่งกันค่ะว่า เพาะชำแบบใดนะคะ ต้นอ่อนนะคะ มื้อนี้เก๋มีวิธีเพาะชำแบบใหม่มาให้เบิ่งค่ะ ใส่อุปกรณ์ของเหลือใช้มาเพาะค่ะมื้อนี้ค่ะ สำหรับเช้านี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คงต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะสวยงานเนาะจ้ะ เก๋จะไปเฮ็ดงานนะคะ ก็ฝากพี่น้องไว้ค่ะ เนื้อหามื้อนี้ก็คือ เนเปียแคระนะคะ เนเปียแคระอายุ 3 เดือนสามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะ แล้วก็ข้อแตกต่างของหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ กับหญ้าเนเปียแคระก็คือให้สังเกตใบนะคะ จะชัดเจนมากที่สุดค่ะ ว่าตัวใดเป็นเนเปียแคระหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ สังเกตจากลำต้นจะค่อนข้างแยกยากนะคะ ถ้ามีท่านใดมีข้อมูลแนะนำเก๋กลับก็บอกมาเนี่ยนะคะ ว่ามันแตกต่างกันตรงใดอีกค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เก๋ก็มีความรู้มาฝากมาต้อนพี่น้อง เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านคะ จั่งใดไผฮู้มากกว่านะคะ ก็ให้แนะนำกลับมานำแน่จ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปเฮ็ดงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ